สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทน กับศูนย์ข่าวสำนักงานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานใหญ่องค์การเป็นผู้ดำเนินรายการครับ รายการตามดูผู้แทนครับวันนี้พบกันวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานนี้ตรงกับวันที่สิบห้าคงทราบกันดีแล้วนะครับว่า ท่านดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ไปไหว้บรรพบุรุษที่จังหวัดเชียงใหม่มีการให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวบางช่วงบางตอนในช่วงเย็นก็มีการจัดเลี้ยงอาหารค่ำกันด้วยนะครับไปติดตามในบางช่วงบางตอนกันก่อนเชิญครับ
สายตายังจับจ้องมองที่ดวงดาวดวงดาว สองเท้ายังคงเดินดินเหมือนกับวันนั้น ทุกข์และสุข หลั่งไหลผ่านชีวิตฉัน
ยิ้มแย้ม
มันผลสุดท้าย ความสุขมันอยู่ที่เรื่องของ ครอบครัว
เจ้า
ทำไมหนูเหนือรู้เพี้ยนนะพี่ฝ่ายนะ
คน คนทุกคนเนี่ยนะคนน้องว่าคือ ถ้าทำวางตัวเข้าใจโลกนี้เนี่ย happiness is at home
เจ้า ตั้งแต่ตะวาแล้วที่ค่ะล้ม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 
ที่ ที่อื่นมันอาจจะเป็นสิ่งสมมุติ
เจ้า
แต่ว่าสิ่งที่แน่นอนคือ happiness is at home
ตั้งแต่ตะวาแล้วที่ค่ะท่านทักษิณขึ้นมาเนี่ยมาถึงแบบมาถึง เชียงเชียงเชียงใหม่เปลี่ยนไปเยอะเนี่ย
ก็ดูมีการกระจายตัวของเมืองมากขึ้น มากขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ เป็นห่วงอย่างคือความแห้งแล้ง
ค่ะ
เพราะมันมัน มันเหลืองหมด เพราะฉะนั้นต้อง อยากให้ ย้อนกลับไปแบบ คนเดิมๆเขาทำกันคือฝายแมว
ค่ะ
ฝายแมวก็คือทำตรงทางลาดเนี่ย ทำเหมือนกับกักน้ำเป็นขั้นบันไดนิดหน่อยเพื่อให้น้ำมันชุ่มชื้นชุ่มชื้นเขามันก็จะชุ่มชื้น แล้วก็เขียวพอเขียวปุ๊บก็มีน้ำมันเป็นวัฏจักร
ค่ะ
ครับเรากลับมาดูที่สภาผู้แทนราษฎรครับ สภาผู้แทนราษฎรนัดประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องที่จะพิจารณาก็คือเรื่องที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว คือร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด ในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับวันนี้ ในฐานะที่ผมเองเป็นประธานองค์กรเครือข่ายภาคประชาสังคม ต้องขออนุญาตฝากเรื่องนี้ไปกับท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ฝากเรื่องนี้ไปกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็คือเรื่องการจัดสร้างฝาย นะครับต่างๆเช่นฝายแกนดินซีเมนต์หรือฝายแมวก็ดี ในขณะนี้คณะกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรตัดงบประมาณเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับฝากทั้งสองท่านหรือท่านที่เกี่ยวข้องครับช่วยพิจารณาดำเนินการหางบประมาณส่วนอื่นเข้ามาชดเชยให้ด้วยนะครับเพราะการนี้มีพี่น้องประชาชนรอความหวังจากการจัดสร้างฝายต่างๆเหล่านี้อยู่วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
เขาเนี่ยไม่รู้จนหรือรวยไม่รู้แต่เขาวางสามสิบบาทมาซื้อบริการสาธารณสุขจากโรงพยาบาลของคุณ เพราะฉะนั้นคนจนหรือคนรวยคุณไม่รู้หรอก รู้ว่าเขาจ่ายสามสิบบาทเท่ากัน คุณก็มีหน้าที่ดูแลเขาเท่ากัน นี่คือสิ่งที่ผม นี่คือหัวใจของประชาธิปไตยนะ
ตราบใดชีวิตฉันนั้นยังคงอยู่ เกิดมาเป็นนักสู้สู้เพื่อคนไทย ขอแทนคุณแผ่นดินสุดความหวังและความตั้งใจ เมื่อมีฝันก็ต้องเดินไป ให้สุดทาง